หรือยัง <laughs> พุ่นน่ะเลิศสมัยจันเลย อันสดอันสด บ่บรรยากาศดีค่ะบ่ หาแต่แล้วมาอ่างมากหรือยังนี่ <laughs> พี่น้องสุขุสุขคนพุ่นน่ะ ออนสดใน YouTube โอ้บรรยากาศไหม เลิศสมัยแต่นเลยโบ้ย บรรยากาศ เลิศค่ะเลิศ สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้าข่อยก็สบายดีอยู่ <laughs> ลืมสิให้เบิ่งสวนดอกไม้ยังสิพูดนี่บ่ นี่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 บ่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเห็นบ่เลิศสมัยแต่นยายชมพู่จัดสวนใหม่ตัว <laughs> จัดสวนใหม่พี่น้องจัดสวนใหม่เห็นบ่สระว่ายน้ำแล้วแล้วบ่เบอร์เลยสมัยแต่นเลย ยามมื้อคืนมันสิมีสีงามๆบ่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ่มีฮอดหมูหมูอูดอูด <laughs> หมูอูดบริวารยายชมพู่ตัว <laughs> แล้วสมัยแต่นเลยเบอร์เลยสมัยแต่นอากาศดีบ่ ดอกไม้ดอกไม้มาทางนี้ก็เป็นดอกไม้ Hello everyone, how are you? For me, I'm okay every day, every minute. ร้องเพลงนะยาย ร้องเพลงหยังล่ะ ไอ้ไอ้ขอบุหรี่มวนกะเจ้า ขอบคุณเจ้าทำไมใจดีจะอี มีไฟแช็กแฮมหน่อยโอ้ยจะดี ขอบคุณเจ้ามีไฟแช็กตัวก็ ไฮไฮ มีบุหรี่บ่มีไฟแช็กโอ้ยแย่ ขี้กากแท้อื้อขี้กากแท้ ขี้กากแท้อื้อขี้กากแท้ ไอ้ไอ้น้องยืมตังสักร้อย เพื่อนน้องคอยอยู่ร้านเหล้าดองยา ยืมร้อยเดียวทำเป็นมีปัญหา จะหื้อดีๆ หรือจะหื้อทั้งน้ำตา อะหยังกะร้อยเดียวกะบ่มีกะเจ้า <laughs> ชอบมากค่ะเพลงนี้ <laughs> อันนี้ร้องแบบว่าเป็นทางเหนือว่ะเจ้า <laughs> ร้องเพลงนี้เป็นทางเหนือนะ <laughs> เจ๊เจ๊น้องขอเส้นเหล้าสักกำ นะเจ๊นะแค่ขวดเดียวได้ก็เจ้า หนี้เก่าก็ลงบัญชีน้องไป เงินออกเมื่อไรน้องจะจ่ายให้ทันที ก็บอกว่าเซ็นบ่ได้มาขอกินฟรี ไอ้เหล้าแค่นี้น้องเซ็นบ่ได้เลยกะเจ้า ขี้กากแท้เจ้า ขี้กากแท้เจ้า อุ้ยขี้กากแท้เจ้า <laughs> เลิศมันแท้เลย <laughs> ม่วนกะเจ้าอีหยังนี่ เขียนชื่อคลิป เวลานั่งหัวม่วนข้ามโลกบ่แม่นเขียนคำว่าเว้า เออเห็นบ่ เว้าเว้ามันต้องมีไม้เอกบ่จ้า เว้านัวหัวม่วนน่ะเวลาว่าซั่นอ้าวผู้ใดอ่านชื่อคลิปอย่าหัวเด้อ <laughs> เดี๋ยวสิเขียนใหม่เขียนชื่อคลิปผิดเห็นบ่ มักเขียนชื่อคลิปผิดเลยตกภาษาไทยพี่น้องเอ้ยสมัยก่อนเรียนหนังสือนะคุณครูถีบออกมา บ่ <laughs> สมัยก่อนเรียนหนังสือนะคุณครูถีบออกมา ไอ้ขอเซ็นเหล่าสักกำเอาไปใจไปใจเอาไหม เอาไหมจะเริ่มต้นนะเจ้าเนาะเริ่มต้นเลยนะเจ้าเนาะ ไอ้ขอบุหรี่มวนกะเจ้า ขอบคุณเจ้าทำไมใจดีจะอี มีว่าเปทาหน่อยอุ้ยยังดี ขอบคุณกะเจ้ามีไฟแช็กต้อยก็ มีบุหรี่บ่มีไฟแช็กโอ้ยแย่ ขี้กากแท้อื้อขี้กากแท้ ขี้กากแท้อื้อขี้กากแท้เจ้า ไอ้น้องยืมตังสักร้อย เพื่อนน้องคอยอยู่ร้านเหล้าดองยา ยืมร้อยเดียวทำเป็นมีปัญหา จะฮือดีๆหรือจะฮือทางน้ำตา อะหยังกะยืมร้อยเดียวกะบ่มีกะเจ้า <laughs> โอเคครับเอาที่เต้นเต้นไหนเอาไม่ เต้นเต้นไหน ไม่โอ้ยนี่ดึงออกกันเอาเอียกัน บ่หันหัวยายชมพูเลยอ่ะเป็นกระสือหัวขาดเลยอ่ะเป็นกระสือมา ไอ้ขอบุหรี่มวนกะเจ้า ขอบคุณเจ้าทำไมใจดีจะอี มีไฟแช็กทาหน่อยอุ้ยใจดี ขอนะพี่มีไฟแช็กตัวก็ มีบุหรี่บ่มีไฟแช็กเออแย่ ขี้กากแท้อื้อขี้กากแท้ ขี้กากแท้อื้อขี้กากแท้เจ้า ไอ้น้องยืมตังสักร้อยเพื่อนน้องคอยอยู่ร้านเหล้าดองยา ยืมร้อยเดียวทำเป็นมีปัญหา อะอย่างว่ายืมร้อยเดียวก็บ่มีกะเจ้า เจเจขอเจเจขอเส้นเราสักกำ นะเจนะแค่ขวดเดียวได้ก็เจ้า นี่เก่าก็ลงบัญชีน้องไป เงินออกเมียไรน้องจะจ่ายให้ทันที ก็บอกว่าเซ็นบ่ได้มาขอกินฟรี กะเราแค่นี้เซ็นบ่ได้เลยกะเจ้า ขี้กาแท้เจ้าขี้กาแท้เจ้า ขี้กาแท้เจ้าเอ้ยขี้กาแท้เจ้า เจ๊เจขอเซ็นเหล่าสักกำ นะเจนะแค่ขวดเดียวได้ก็เจ้า นี่เก่าก็ลงบัญชีน้องไป เงินออกเมื่อไรน้องจะจ่ายให้ทันที ก็บอกว่าเซ็นบ่ได้มาขอกินฟรี ไอ้เหล้าแค่นี้น้องเซ็นบ่ได้เลยกะเจ้า ไอ้น้องยืมใส่สักกำ นะไอ้นะยืมมอเตอร์ไซค์สักกำ ในหลักกุญแจขอยืมแน่มอไซค์ยืมกำบ่ได้ยืมบ่ได้เลยกะเจ้า คันละจักบาทเอ้ยขี้ทีขี้ที มอไซค์แค่นี้ยืมบ่ได้เลยกะเจ้า กระจอกแท้เจ้า กระจอกแท้เจ้า เราจะไม่ตัดเลยบ้าเลยบ้าเลยบ้า บ้า บ้าเลยจะไม่ตัดเลยอันเน็ตกับหมุนดีดีเลยเอาไปใส่นั่นน่ะเป็นตายายชมพู่อ่ะ เป็นตาตกเป็นตาตกบ้าเป็นตานี่ก็ได้บ่เป็นใจเลย โอ้ยตกลงพื้น กระจกไล่หมดเห็นบ่ อันก็เมนก่อน มาตัวให้ผู้เต่าเต้นคักนะพวกเจ้านี่บ้า เป็นบาปเด้อตัวผู้เฒ่าเต้นคักโพด มันบ่ เราสมันเต้นเลยนะ นี่ อันก็ไม่ละบัดนี้ <laughs> เราสมันเต้นเลย เน็ตยายชมพูกากแท้แต่ ยายชมพูทำไมเน็ตกากแท้ บอก <laughs> มันแบบว่ามันมีลมนะเจ้าออกมาข้างนอกแล้วทีนี้มันลมแห้งนะเจ้ามันก็เลยกาก วันไหนกลับไทยเดือนกรกฎาเจ้า ตัดไปปลายกรกฎาเจ้าเดี๋ยวกลับไทยนะเจ้าเนาะไปปลายกรกฎาเนาะเจ้าเนาะเน็ตมันกากนี่เจ้าเนาะเดี๋ยวป้ากันไหมบ่ ไปป้ากันใน Chompoo Sangchan Page บ่ เน็ตมันกากใต้นะ จะบอกคือ น้องไตไทยไปใส่วันนี้วันอาทิตย์น้องไตไทยไปทำงานนะคะน้องไทยทำงานทุกวันเลยกินล็อบสเตอร์อีกครับอู้ตลาดนะ ตลาดไม่มียังขายเลยไม่มียังกินเลยพี่น้องเอ้ย ตลาดนี่คนซื้อไปเหมือนเลยไปว่าท่านเพิ่นว่าได้กินเด้สิบอกให้ กระดาษทิชชู่ก็บ่มีขายกับข้าวก็มีขายพี่น้องเอ้ยกินแต่ปลาแดกปลาจอมซุมื้อนี่มันบ่มีหยังขาย หมู่เพิ่นไปบ่ทันหมู่เพิ่นหมู่นั้นไปหมดเลย มีเงินเป็นล้านก็ซื้อกับหาซื้อกับข้าวซื้อหยังบ่ได้เด้ เห็นบ่ มีเงินเป็นล้านก็หาซื้อไม่ได้แม่นบ่อีหลีเด้สิบอกให้